พี่เนมเองที่ทำงานด้านแรงงานมาเนี่ยถามส่วนตัวก่อนพรบแรงงานที่พี่เนมอยากเห็นเป็นยังไง
เอาจริงเอาจริงนะมันมันมันตอบในนามส่วนตัวไม่ได้แล้วไงเพราะว่าตอนนี้เราเป็นนักการเมืองแล้วแต่ผมคิดอย่างนี้
อ่า อ่า
คือเมื่อกี้ฟังทั้งสามท่านเนี่ยผมรู้สึกสองอย่าง อย่างแรกก็รู้สึกดีที่ที่ได้ฟัง คือมันต้องมีเสียงสะท้อนแบบนี้จากคนที่อยู่ในภาคแรงงานอยู่อยู่เป็นคนที่อยู่กับกฎหมายจริงๆเนาะมาฟังมาช่วยร่วมกันออกแบบว่า เฮ้ยเราต้องการกฎหมายหน้าตายังไงใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นส่วนรู้สึกดีส่วนที่รู้ รู้สึกแย่มากๆเลยนะ คือจริงๆเรื่องที่สามคนทั้งท่านทั้งสามท่านพูดมาเนี่ย คือเรื่องที่พื้นฐาน
อืมอืมพื้นฐานมาก
มากๆคือไม่ได้ขออะไรเกินเลยเลยไม่ได้ขออะไรโอเวอร์เลยเป็นเรื่องที่แบบพื้นฐานมากๆซึ่งมันไม่ควรจะต้องมาเรียกร้องแล้วด้วยซ้ำ แต่กลับต้องมานั่งพูดเรื่องนี้แล้วก็ต้องพูดเหมือนแบบ ต้องหาทางได้สิ่งที่ควรจะได้อยู่แล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ คือ สำหรับผมนะผมผมตอบเลยนะว่า กฎหมายแรงงานของไทยเนี่ยสำหรับผมผมว่า ผม ไม่ออกแบบให้ทุกคนแล้วกันอ่าผมไม่ออกแบบให้ทุกคนแล้วกันเพราะจริงๆแล้วอยากให้การออกแบบเนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนทุกคนแต่ผมคิดอย่างนี้ว่าท้ายที่สุดเนี่ย กฎหมายแรงงานไทยเนี่ยมันต้องถูก กลับคืนสู่สองอย่างคือกลับคืนสู่ความปกติกลับคืนสู่ความยุติธรรมความปกติคืออะไรครับคือผมยกตัวอย่างแบบนี้ ไอ้กฎหมายแรงงานไทยตอนเนี้ย มันออกมานะมันออกมาต่างคนต่างออกออกมามั่วๆซั่วๆแล้วมันทำให้เกิดการบังคับใช้ที่วนไปวนมาตีไปตีมา นึกภาพสายหูฟังอ่ะ
เออเออ
มันเหมือนสายหูฟังอ่ะ
ยุ่งเหยิงมาก
อ่ะมันเหมือนสายหูฟังที่มันพันกันไปหมดนะมีความเหลื่อมล้ำมีความมั่วซั่วกันไปหมด สำหรับผมขั้นแรกคือรื้อสายหูฟังกลับมาก่อน
อ่า
อ่ะเอาที่มันพันกันเป็นปมๆเนี่ยคืนกลับมาให้มันเป็นให้มันเห็นภาพก่อนให้มันมีมีอะไรบางอย่างก่อนให้มัน มีสิ่งที่ว่ามาตรฐานขั้นต่ำคำว่ามาตรฐานขั้นต่ำคืออะไรมาตรฐานที่ว่า
ค่ะ
ทุกอาชีพเนี่ย จะต้องไม่ต่ำกว่าจุดเนี้ย
เออเออ
อ่ะต้องไม่ต่ำกว่าจุดเนี้ย ไอไอไออาชีพไหนที่มันมีลักษณะพิเศษก็ก็อาจจะขึ้นไปได้
ค่ะ
มีการบังคับใช้บางอย่างเช่นอาชีพที่มีความเสี่ยงก็ต้องมีการมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีกว่าอาชีพที่ไม่มีความเสี่ยงใช่ไหมแต่มันต้องมีสิ่งที่ว่าเส้นขั้นต่ำ
ใช่
เพื่อให้ทุกอาชีพเนี่ย มีมาตรฐานขั้นต่ำในการจัดการดูแลคุ้มครองไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเป็นไรเดอร์ไม่ว่าคุณจะเป็น sex worker ไม่ว่าคุณจะเป็นแรงงานในโรงงานไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะพี่ ควรจะได้ โอ ที นะจริงๆแล้วแรงงานภาครัฐทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะได้ โอ ที ใช่ไหมมันควรจะมีการบังคับมีมาตรฐานต่างๆใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ อาชีพนี้ได้แบบนี้อาชีพนี้ได้แบบนี้แล้วคาดหวังว่า คนนั้นนายจ้างจะให้ดีกว่าใช่ไหมมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะมีสิ่งเรียกว่ามาตรฐานขั้นต่ำเนาะให้มันคืนความเป็นปกติไปก่อน
ค่ะ
ส่วนความยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่ามันคือมิติเดียวกับที่พี่ศรีไพรบอก
อืม
ความยุติธรรมก็คือ คนทุกคนที่เป็นคนทำงานเนี่ยควรจะมีโอกาสได้ส่งเสียง ว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ย มันเพียงพอเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งมันก็จะกลับมาสู่อำนาจต่อรองที่ที่พี่ศรีไพรบอกก็คืออำนาจต่อรองทั้งกับรัฐและกับนายจ้างซึ่งณวันนี้เองเนี่ย มันก็ ไม่มีทั้งสองอย่าง <laughs> กฎหมายไทยมันไม่ปกติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตำรวจนะพี่ พี่ปืนก็ต้องซื้อเองใช่ไหม
อ่า
น้ำมันเติมเอง
เครื่องถ่ายเอกสาร
เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ย
ซื้อเอง
ตำรวจไม่มีอำนาจต่อรองกับรัฐด้วยซ้ำแล้วสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ไม่แฟร์ที่เกิดขึ้นเนาะกับหลายๆอาชีพ
ค่ะ
ไรเดอร์เติมน้ำมันเองค่าสึกหรอรถใครซ่อม
ซ่อมเอง
เนี่ยครับผมว่าหลักการที่มันควรจะเป็นคือ คืนความปกติที่ควรจะเป็นให้กฎหมายแรงงานไทยทั้งฉบับทุกฉบับก่อนแล้วก็คืนความยุติธรรมคืนความสามารถในการปกป้องตัวเองของคนทุกคนคนทำงานทุกคนให้ได้ส่วนไอ้เชิงรายละเอียดเนี่ยประชาชนทุกคนควรได้ร่วมออกแบบ
อืมอืมอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ แล้วเป็น เออเราไม่ค่อยเห็นมุมมองการเขียนกฎหมายเออจากจากนักการเมืองแบบนี้พูดให้พวกเราฟังเนาะจะมีแต่คนมาบอกว่าเออเนี่ยเราเขียนแบบนี้ได้เรามั่นใจเนี่ยแบบนี้มันจะดีกับทุกคนแน่นอน แต่มันน้อยครั้งมากเลยค่ะที่เราจะได้รับการเปิดโอกาสให้ได้เสนอได้เขียนได้อยากได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ซึ่งเออไม่คิดไม่ไม่คิดคล้ายๆกันกับกับสสเนมเนาะว่าจริงๆมันแค่มีเส้นขั้นต่ำอะเส้นเส้นที่มันจะต้องไม่มีใครต่ำลงไปกว่านี้มันจะทำให้พวกเราทุกคนวางใจกันได้เว้ยแล้วออกไปใช้ชีวิตกันได้อย่างแบบเออไปบุกป่าฝ่าดงไปหาความฝันอะไรกันได้นะคะโดยที่ไม่กังวลกับชีวิตพื้นฐานขั้นต่ำอะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรแบบนี้นะคะเราต้องมานั่งลุ้นอยู่ว่าเราจะได้รับการคุ้มครองจากรัฐแบบไหนนะคะ อันนี้ถามเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะคือนอกจากตัวพรบแรงงานแล้วเนี่ยมันมีตัวพรบอะไรหรือว่ากฎหมายตัวไหนอีกไหมที่จริงๆก็เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการของแรงงานที่เราควรต้องให้ความสำคัญหรือสนใจมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าสำคัญมากๆเลยครับเรื่องนี้ครับน่าจะติดตามกันอยู่คือเรื่องประกันสังคม
อ่าค่ะ
อ่า ประกันสังคมซึ่งก็ได้มาจากการเรียกร้องของขบวนแรงงานอีกนั่นแหละ นะครับเรามีประกันสังคมได้เพราะว่าแรงงานเรียกร้องนะไม่ได้มาจากรัฐให้
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะได้ยินข่าวที่พวกผมนี่แหละเนาะออกมาพูดถึงประกันสังคมนะว่ามีการลงทุนต่างๆมีกระบวนการต่างๆที่ ที่มีปัญหาใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ประกันสังคมเนี่ยมันดีกว่านี้ได้อีกเยอะ
อืม
ซึ่ง สำหรับพวกผมนะครับขั้นแรกคือเอาประกันสังคมออกจาก ระบบราชการ
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องออกจากระบบราชการเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพอมันเป็นระบบราชการมันติดกรอบอะไรเยอะมากเนาะแล้วกระบวนการตรวจสอบของภาคประชาชนของผู้ประกันตนเองก็ต่ำคือจริงๆหลักการของมันคือทำให้ประกันสังคมอะครับเป็นอิสระ มาดำเนินงานภายใต้การจับตามองการกำกับดูแลของตัวแทนจากผู้ประกันตนและนายจ้าง หลักการมัน หลักการสำคัญที่สุดที่มันควรจะเป็นคือ เรื่องนี้
อืม
อ่ะส่วนจะลงทุนยังไงจะอะไรมันเป็นเรื่องรายละเอียดแต่หลักการที่ควรจะเป็นคือเป็นอิสระจาก
เออ
ระบบราชการและถูกกำกับดูแลตรวจสอบโดยผู้แทนจากฝั่งนายจ้างและลูกจ้างได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกันเท่าไหร่เลยประกันสังคมนะคะจนมาเกิด แหม่ช็อตเด็ดในสภานะคะเป็นช็อตเด็ดในสภาขึ้นมาเราเลยได้เข้าใจกันมากขึ้นเลยนะคะและมาย้ำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งทุกคน ใครที่จ่ายประกันสังคมอยู่มาตราสามสิบสามเนี่ย ทุกคนทุกคนถูกหักเงินเดือนนะคือต้องบอกอย่างนี้ทุกคนถูกบังคับจ่าย ตั้งแต่เงินเดือนออกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเราแทบไม่รู้เรื่องเลยว่าโอเคเราได้รับการคุ้มครองแค่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วกองทุนประกันสังคมเขาเอาเงินเหล่านั้นไปลงทุนทำอะไรยังไงบ้างเราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะแล้วเราเพิ่งมารู้ตอนนี้ทีนี้เนี่ยมันมีข้อน่ากังวลมาเห็นเขาเข้าใจว่าตัวบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ให้เลือกตั้งแล้วหรอหรือยังไง
มีมีมีคนพยายามล้มครับ
อ๋อ
มีคนพยายามจะเบรก ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ พี่น้องคิดว่าไง อยากให้มีเลือกตั้งประกันสังคมไหม ถ้าเกิดเขาจะคว่ำพร้อมช่วยกันส่งเสียงไหมครับ อ่า ถ้าอย่างนี้สบายใจแล้ว
สบายใจแล้ว <laughs> นี่นี่แบบว่าโอเคพอพูดปุ๊บมีคนตอบมาเนี่ยโอเคอย่างนี้สบายใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยเล็งให้ดีนะคะหมายคิดว่าในหลายๆระบบเนี่ยมันมีการพยายามสอดไส้อะไรอยู่หนึ่งคือต้องคอยระวังเล็งให้ดีเนาะว่าประกันสังคมเขาจะทำอะไรหรือเปล่าหรืออะไรยังไงการเลือกตั้งจะยังมีอยู่ไหมนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องให้ความสนใจก็คือเรื่องของตัวพรบเนี่ยก็เป็นหนึ่งช่องทางทางกฎหมายที่มันจะ ออกมาสามารถที่จะกำกับคุ้มครองควบคุมในหลายๆภาคส่วนได้นะคะซึ่ง ล่ารายชื่ออยู่ใช่ไหมตอนนี้ล่าไหมหรือไม่ล่า
อ่าทางทางฝั่งพรรคประชาชนเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีการยื่น
อ่าค่ะ
แน่ๆแต่เข้าใจว่า อาจจะมีร่างของภาคประชาสังคมด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะซึ่งอาจจะมีทั้งร่างของพรรคการเมืองนะคะแล้วก็มีร่างของภาคประชาสังคมด้วยนะคะก็ลองติดตามดูกันนะคะซึ่งเอ่อเรื่องของการคุ้มครองสิทธิในแรงงานและเรื่องสวัสดิการเนี่ยมันต้องมาคู่กันนะทุกคนชีวิตเรามันจะต้องพยุงชีพให้ได้ทั้งเรื่องเอ่อทั้งความปลอดภัยในส่วนตัวของตัวเองแล้วก็โอเคเราจะได้รับอะไรบ้างถ้าหากเราเจ็บป่วยหรืออะไรไปนะคะทีนี้ เรายังพอมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะมาอยากจะขอรอบสุดท้ายให้ทุกท่านได้ทิ้งท้ายสั้นๆค่ะในวันแรงงานนี้นะคะ ในฐานะที่ พวกเราทุกคนคือแรงงานไหมขอใช้คำนี้แล้วกันพวกเราทุกคนคือแรงงานจริงๆเว้ยไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพแบบไหนนะคะจะตอนนี้ว่างงานอยู่หรือเปล่าจริงๆคุณก็คือแรงงานในสังคมนี้นะคะคุณคือคนอยู่ที่อยู่ในวัยกำลังแรงงานอะ สุดท้ายแล้วเราทุกคนต้องได้รับการคุ้มครองจากรัฐเท่าเทียมกันนะคะ อยากให้ทุกท่านทิ้งท้ายเนื่องในวันแรงงานนี้หน่อยค่ะในในฐานะบทบาทของตัวเองอาชีพของตัวเองอยากจะบอกอะไรในวันแรงงานนี้ค่ะ
ก็ ถ้าในบทบาทของกลุ่มพนักงานบริการก็คืออยากจะให้